ท่านประธานอะไรกันคะ คือฉันเรียกแก๊ปนะคะ โอ๊ย โอ๊ย
ฉันบอกให้ลงมาไง
โอ๊ยนี่คุณคะฉันเจ็บนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปรับครับ เสื้อสีส้มใช่ไหมครับ วันนี้โชคดีจัง จะได้ไปรับท่านประธานคนใหม่ตั้งแต่วันแรกเลย อย่างนี้ก็ได้ทำดีเอาหน้าแล้วดิ
เฮ้ยหนึ่งจะไปไหน รีบอะไรของมันขนาดนั้นวะ นี่เวลางานด้วยดิ
นั่นไงเสื้อสีส้ม แต่นี่คนนั้นใช่ประธานคนใหม่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมสภาพแบบ เออช่างมันเถอะ สวัสดีครับ เอ่อ เดี๋ยวผมช่วยถือของให้นะครับ
โอ้ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ นี่ค่ะ คุณนี่บริการดีมากเลยนะคะ ฉันประทับใจมาก
ครับผม ผมขับรถนิ่มดีไม่เวียนหัวใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดแอร์ร้อนไปหรือเย็นไปบอกผมได้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เย็นพอดีแล้วค่ะ เออ คุณคะ ฉันว่าคุณขับออกนอกเส้นทางนะคะ
ก็ไม่นี่ครับ ผมก็มาตามเลขาท่านประธานบอกมานะครับ
ฮะ ท่านประธานอะไรกันคะ คือฉันเรียกแก๊ปนะคะ ในแอปก็ไม่น่าบอกผิดอะค่ะ โอ๊ย
อะไรนะ เรียกแก๊ปงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเรียกแก๊ปไป คุณไม่ใช่แก๊ปที่ฉันเรียกหรอคะ
ใช่กับผีอะดิ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ แล้วที่นี่ที่ไหน มันไม่ใช่ปลายทางที่ฉันจะไปนะคะ
ฉันบอกให้ลงมาไง
โอ๊ยนี่คุณคะฉันเจ็บนะคะ
ลงมา ฉันไม่ใช่พนักงานขับรถคนกระจอกอย่างที่แกเข้าใจนะ ฉันเป็นถึงหัวหน้าที่ดูแลลูกน้องเป็นสิบสิบคน ไม่ได้มานั่งขับรถให้คนบ้านนอกอย่างแกนะ โอ้ย ฉันได้คิดว่าท่านประธานที่ไหนได้ ก็บ้านนอกเข้ากรุงนี่เอง ขึ้นรถคนอื่นเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไงทำฉันเสียเวลาหมดเนี่ย
นี่คุณ คุณเองก็ให้ฉันขึ้นรถมาไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะมาว่าคนอื่นแบบนี้ได้ไง ฉันไม่ใช่คนผิดนะ
หุบปากไปเลย ฉันดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเธอมาจากบ้านนอก จองรถรับจ้างเนี่ยมันไม่บอกป้ายทะเบียนรถหรือไงถึงได้ตามคนอื่นเขามาเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้ คุณรีบร้อนมารับฉัน ฉันก็รีบขึ้นรถ แล้วเนี่ย คุณจะมาทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ เปี่ยวก็เปี่ยว อันตรายจะตายอ่ะ
โอ้ยฉันไม่รู้ด้วยหรอกฉันไม่ไล่เธอลงกลางถนนตั้งแต่เมื่อกี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ดูสภาพเธอเนี่ย ก็มีหน้าตาเป็นอาวุธนะ ไม่ต้องกลัวคนอื่นเขามาทำร้ายเธอหรอก คนอื่นเขาอะกลัวหน้าตาผีของเธอซะมากกว่า
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ ไอ้บ้าเอ้ย มาทิ้งฉันไว้ที่ไหนเนี่ย
ฮัลโหลครับ ที่ผมไปรับใครมาก็ไม่รู้เนี่ย แล้วท่านประธานอยู่ไหนล่ะครับ
อะไรของนายอ่ะ ท่านประธานก็รออยู่ที่นั่นนั่นแหละ รีบไปเลยนะ ท่านรอนานแล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมรีบไปรับนะครับ เออคุณใช่ท่านประธานหรือเปล่าครับ
ก็ใช่นะสิ นายทำไมให้ฉันรอนานขนาดนี้ฮะ ไปทำอะไรมาเนี่ย
เออครับครับ เชิญก่อนครับท่านประธาน เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์เย็นๆให้ครับ แดดมันร้อนรีบขึ้นเถอะ ถึงแล้วนะครับท่านประธาน
อืม ขอบใจมาก แล้วเนี่ย ช่วยเอาแฟ้มพวกเนี้ย ไปไว้ที่ห้องทำงานฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันตามไป
ครับ ได้ครับ ชอบสั่งจังเลยนะท่านประธาน นี่ ยายบ้านนอก แกเข้ามาในนี้ทำไม รู้หรือเปล่าว่าห้องนี้คือห้องใคร อ๋อ หรือว่าจะเป็นแม่บ้านคนใหม่ นู่นไปข้างล่างนู่น นี่ห้องประธาน ไม่ใช่ห้องครัว ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณหนึ่ง คุณจะทำอะไรของคุณอะ
ก็แม่บ้านนี่สิครับ เข้ามาในห้องท่านประธานเนี่ย ผมกลัวว่าเขาจะทำเข้าของเสียหาย งั้นเดี๋ยวผมไล่เขาเองนะครับ
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะคุณหนึ่ง นี่คือคุณหมิว ประธานคนใหม่ของบริษัทเรา
ฮะ คุณปันว่านไม่ใช่ท่านประธานเหรอครับ
ฉันเป็นเลขาท่านประธานค่ะ
เออผมขอโทษนะครับท่านประธาน ฮะ แกไม่ตกใจหน่อยเลยวะ นี่ท่านประธานเลยนะเว้ย
ไม่อะฉันรู้นานแล้วว่าคุณหมิวคือท่านประธาน
อะไรกัน แล้วทำไมท่านประธานทำแบบนี้ล่ะครับ ผมมีงานต้องทำ ทำไมมาให้ผมเที่ยววิ่งเล่นขับรถไปมาอยู่แบบนี้ล่ะครับ
ฉันกำลังหาคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการที่ว่างอยู่ เลยต้องมีบททดสอบกันสักหน่อย
ฮะ มันจะดีเหรอคะท่านประธาน คุณจะวัดผลพนักงานด้วยวิธีนั้น
ดีสิ งานบริการก็เป็นปัจจัยหลักของบริษัทเราเหมือนกัน วิธีนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ส่วนเรื่องงานน่าจะไม่มีปัญหาอะไร พวกเขาทำดีกันอยู่แล้ว
ค่ะ อย่างนั้นก็ได้ค่ะ
แล้วมันยังไงล่ะครับท่านประธาน
แล้ววันนี้ ฉันก็ได้เลือกคนที่เหมาะสมแล้ว คุณฮาร์ดคะฉันขอเลื่อนตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้คุณเลยนะคะ
ฮะ ไม่ได้นะครับ อะไรกันท่านประธาน ที่ผมทำไปแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่ากลัวจะไปรับท่านประธานตัวจริงไม่ทัน ผมเลยส่งคุณแค่นั้น คุณจะเอาเรื่องนี้มาตัดสินการเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วจะให้ฮาร์ดเนี่ยเป็นผู้จัดการเนี่ยผมไม่ยอมนะครับผมเสียเปรียบ คุณทดสอบผมแค่คนเดียว
แล้วใครบอกนาย ว่าฉันทดสอบนายแค่คนเดียว เออคุณคะคุณมาผิดทางหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะครับท่านประธาน ผมก็ขับตามที่เลขาของท่านประธานบอก
ฮะ ประธาน ฉันไม่ใช่ประธานนะคะฉันก็คิดว่า คุณเป็นแก๊ปที่ฉันเรียกมาฉันก็เลยขึ้นมาค่ะ
เอ้า งั้นเหรอครับ ผมต้องรีบไปรับท่านประธานด้วยนะสิ เอางี้ เดี๋ยวผมไปส่งคุณก่อนดีกว่า คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวให้ลงตรงนี้มันอันตรายเกินไปนะ
แล้วคุณไม่รีบไปทำธุระคุณเหรอคะเห็นว่าเป็นประธานด้วย จะไม่มีปัญหาเหรอคะ
ก็คงโดนว่าแหละครับ แต่จะให้ผมทิ้งคุณไว้ในที่เปลี่ยวๆแบบนี้ไม่ได้หรอก ว่าแต่คุณจะไปไหน เดี๋ยวผมรีบไปส่ง
ค่ะเดี๋ยวฉันบอกทางให้นะคะ
เอ้า นี่บริษัทผมนี่
ค่ะที่นี่แหละค่ะที่ฉันจะให้คุณมาส่ง
นี่คุณทำงานบริษัทนี้ด้วยเหรอครับ
ค่ะแล้วฉันจะบอกคุณว่า ฉันคือประธานบริษัทคนใหม่ค่ะ
ฮะ คุณเป็นประธานคนใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ท่านประธานครับโปรดพิจารณาให้ผมใหม่อีกสักครั้งเถอะนะครับ ผมทำผิดไปแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
ไม่มีแล้วล่ะค่ะคุณหนึ่ง โอกาสมันมีสำหรับคนดีๆเท่านั้น นอกจากคุณจะไม่ได้เลื่อนขั้นแล้ว ดิฉันก็จะขอลดตำแหน่งให้คุณไปเป็นพนักงานทั่วไปด้วยค่ะ เพราะว่าคุณคงไม่สามารถเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้นำใครได้
ไม่จริงใช่ไหมครับท่านประธาน ไม่จริง
ส่วนคุณฮาร์ด คุณได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการแล้วย้ายโต๊ะทำงานของคุณไปที่ห้องส่วนตัวได้เลยนะคะฉันเตรียมมาให้คุณแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านประธาน
ค่ะ